คือผมพยายามคิดหาวิธีในการแก้ puzzle ในเกมนี้นะฮะ 2-3 วันนี้นี่คือเล่นเกมนี้ติดต่อกันจนแบบจำไม่ได้ว่าฝันว่าเข้าไปอยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันนอนไม่หลับนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Please Don't Touch Anything นะฮะ ผมคงต้องพึ่งไกด์นะครับที่หน้า Steam นะฮะในการแก้ puzzle ในเกมนี้ เพราะว่าฉากจบมันเยอะมาก กี่ฉากจบนะ เมื่อวานที่เรานับเนี่ยน่าจะเหลือแค่ 9 ใช่ไหม แต่ว่ามันมีทั้งหมด 30 ฉากจบนะครับ แล้วก็มี achievement ด้วย โอ้โห อย่างเยอะ แล้ว puzzle แต่ละอันนี้คือน่าจะคิดไม่ถึงนะฮะว่ามันต้องกดยังไง อันแรกนะฮะเป็น Demon Ending นะครับ 312 213 เหมือนเดิม แล้วก็รหัสจากตรงนี้นะครับ 8267 ฉากจบนี้เราต้องใส่รูปดาวในแป้นตรงนี้นะครับ รูปดาวนี่คือรูปดาวที่เราเห็นจากตอนที่มันเป็นเงานะฮะ จะเป็นรูปดาวที่เป็นเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งที่นาฬิกาก็มีข้างหลังตรงนี้ก็มีนะครับมาลองดูรูปดาว มันกดได้ 5 ครั้งทำให้เป็นดาว อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ นั่นไง Demon Ending ฮะ ปีศาจใครจะไปรู้ว่าเอาดาวมาใส่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ นี่ไง สัญลักษณ์รูปดาวนะฮะ โอ้โห Demon มา อันต่อไปคือฉากจบ Black Hole Ending นะครับ ฉากจบหลุมดำ เหมือนเดิมเลย 3 1 2 2 1 3 อันนี้ใช้บ่อยมาก เลื่อนมาด้านซ้าย รหัสเหมือนเดิมครับ 8267 นะฮะ แล้วก็ครั้งนี้นะครับ รหัสตรงนี้ 1234 เนี่ย เมื่อก่อนเราเอา password ตรงนี้ใช่ไหม ตอนที่ส่องไฟมันจะเป็น 3121 แล้วก็แก้ password ที่เป็นโน้ตดนตรีตรงนี้นะฮะ แต่ครั้งนี้ครับ เขาบอกว่าให้ดูที่ป้ายเดิม และสังเกตตัวเลขข้างหน้า มันไม่เป็น 1 2 3 4 มันเป็น 1244 โอ้โห Black Hole Ending มา เป็นยังไง หลุมดำ What ว้าไปอยู่ที่จักรวาลอื่น โอ้ Amazing โดนหลุมดำกลืนกินเข้าไป เย้ ผ่าน คือผมก็มองผ่านตรงนี้หลายรอบไม่ทันสังเกตนะฮะ ครั้งที่แล้วสังเกตเห็นตัว Y ไม่ได้ดูตัวเลข โอเค ฉากจบต่อไปนะฮะ เป็นฉากจบคาทูลูนะครับ 3 1 2 2 1 3 เหมือนเดิม เลื่อนมาด้านซ้ายอ่ะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เอาไขควงไขตรงนี้ครับ มันแงะได้โห <laughs> ผมก็ไขควงไขตามที่มันมีสกรูมีน็อตอะไรอย่างนี้ ตรงนี้มันไม่มีใครจะไปรู้มันแงะได้ มีปุ่มให้กด กด กดปุ๊บ มีช่องตรงนี้โผล่ขึ้นมา ตัวเลขที่เรากดตรงนี้ มันจะเป็นรหัสตรงนี้แทนฮะ โอ้โห ซึ่งเราต้องใช้เลขจากตรงนี้ แท่ง UV ไม่มี ครั้งที่แล้วผมจดมาแล้วนะฮะ ตอนที่ใช้ UV เปิดตรงนี้มันจะมีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่ง เอามาใส่ตรงนี้แทน เลขข้างหน้ามันคือเลข0ไม่ใช่เลข6นะครับ 0 1 1 2 3 5 8 1 3 เรียบร้อย อ่าฮะ ทำพิธีอีกแล้วเหรอ ฉากจบอันนี้ชื่อว่าคาทูลูนะฮะ อ่าฮะ มีเขาโผล่ขึ้นมา เสียงคนซุบซิบอยู่ข้างๆนะครับ โอเค ได้มาอีกหนึ่ง เป็นปีศาจปลาหมึก 3 1 2 2 1 3 คราวนี้นะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราใส่ password จากอันนี้นะครับ เครื่องปริ้นตรงนี้ ลูกศรมันบอกว่าให้กดซ้ายล่าง ซ้ายบน ซ้ายบน ซ้ายล่างนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ให้ทำตรงกันข้ามนะครับ ให้เป็นขวาล่าง ขวาบน ขวาบน แล้วก็ขวาล่าง ผิด ทำไมผิด <laughs> เดี๋ยวนะ ซ้ายล่าง ซ้ายบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง อ๋อ ตรงกันข้ามกันเลยก็เป็นขวาบน ขวาล่าง ขวาล่าง ขวาบน ต้องอย่างนี้ แล้วจะมีอันนี้โผล่ขึ้นมา มีเลขเขียนอยู่นะฮะว่า 276 276 ห้ามเกิน ไม่งั้นย้อนกลับไม่ได้ 275 6 โอเค เรียบร้อย โอ้โห อะต้นไม้โผล่ขึ้นมา อีกแล้ว เหมือนกับฉากจบอันนู้นเลยที่เราย้อนไปอดีตนะฮะ ต้นไม้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเค กรีน มีแพนด้า รอบนี้ไม่ต้องใช้อันนี้ครับ ใช้ไขควงไขตรงนี้ มาถึงตรงนี้แล้ว สงสัยอยู่นานว่ามันคืออะไรตรงนี้ มันเป็น puzzle ที่โยงไปถึงนาฬิกาตรงนี้ เราต้องใช้ค้อน ทุบนาฬิกาให้พังก่อน แล้วก็หมุนทุกเข็มให้ไปอยู่ เที่ยงตรง เที่ยงตรง มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้ นี่อีกอันหนึ่งเข็มยาว อ๋อ เข็มยาว เข็มสั้น เข็มวินาทีอะไรก็ว่าไป เที่ยงตรงฮะ จะมีตั๋วออกมา ซึ่งตั๋วอันนี้มันจะแรนดอมนะครับ แต่ละคนจะได้โค้ดไม่เหมือนกัน ให้เราเอามาใส่ตรงนี้ เรียงจากล่างขึ้นไปข้างบน มันซับซ้อนมากเลยอะใช้สีแดงนะฮะ เป็นตัวบอกเลข สีแดงอันล่างคือ 2 2 แล้วก็ 3 1 2 2 โอ้ เออ โดน ที่นี่ก็โดน หายไปเลยครับ แค่นี้เหรอ 3 1 2 2 1 3 เหมือนเดิม แล้วก็ผลักไปด้านซ้าย ทีนี้ใส่ลูกศรเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเมื่อกี้ กลับด้านกันจากอันนี้ เป็นบน ล่างล่างบน อันนี้จะเปิดขึ้นมา คราวนี้ให้กดปุ่มค้างเอาไว้จนกว่าจะเป็นเลข 6 ทั้งหมด เลข 6 ทั้งหมดคืออันนี้นะฮะ ซิกซิกซิก 6 6 6 แล้วก็กดยืนยัน นะฮะ นี่จะมีอันนี้ลงมา ซึ่งอันนี้เราได้คำตอบมาจากฉากจบอิลูมินาตินะฮะ สัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่ในฉากจบนั้น อ๋อ ต้องเลือกให้มันปรากฏขึ้น ไม่ใช่เลือกอย่างนี้ อันอื่นปิดไปให้หมด นาฬิกาทราย กุญแจ อันอื่นปิดไปให้หมดนะฮะ โอเค <laughs> Happy Demon ข้างหลังมีไหมมีด้วยสวัสดี เจ้าปีศาจ มาซะน่ารักเชียว ชอบตัวนี้น่ารัก โอเค Happy Demon ใครจะไปรู้ว่าต้องกลับด้านอันนี้ถึงจะเปิดได้ คิดไม่ถึง 3 1 2 2 1 3 ครั้งที่แล้วที่ผมเล่นฉากจบที่เป็นเครื่องบินนะครับ ที่พังเมืองตรงนี้ไปมันมีโค้ดลับอยู่ในนั้นนะฮะ เป็นรหัสของเจ้าสีสีอันตรงนี้ที่เราต้องใส่นะครับ ครั้งที่แล้วผมไม่ได้สังเกต มันเขียนเป็น YRBB นะฮะ ก็คือ Yellow Red Blue Blue มีอันนี้โผล่ขึ้นมา เป็นใบปิดอยู่ ดันไปด้านซ้ายปุ๊บ ให้เอารหัสจากตรงนี้มาใส่ครับ จำได้ไหมฮะ ตอนที่เอา UV ส่องมันจะมีเหมือนเป็นเลข 8 อยู่ตรงนี้ มันคือเลข 8 นั่นแหละครับ มันเป็นเลข 8 0 แล้วก็ 2 0 นะฮะ อยู่ตรงนี้ 8 0 2 0 เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็จะเปิดอันนี้ขึ้นมา โอ้ <laughs> ใส่รหัสอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ 8267 คือถ้าเกิดไม่ดูผมก็ไม่รู้เลยนะว่ามันใส่ได้2รอบ 8 2 6 เอ้ย 2 4 ทำไมไปกด 5 เปิดอันนี้ขึ้นมาอีกทีนึงฮะ ทีนี้มาตรงนี้อีกฮะ ขวาบน ขวาล่าง ขวาล่าง ขวาบน แล้วก็แงะป้ายนี้ออก ทีนี้เราจะได้ใช้โค้ดตรงนี้แล้ว ในไกด์เขาบอกให้ผมกดตรงนี้ตามที่รูปภาพเขาปรากฏอยู่เลย เขาไม่อธิบายว่ามันมาจากไหนนะฮะ มันอาจจะเป็นตัวหนังสือตรงนี้นะ D4 D7 D1 B4 อะไรอย่างนี้ คือให้กดตามภาพเลยครับ อันนี้ ตรงกลาง ข้างล่าง อันนี้แล้วก็อันนี้นี่ไง จะมีเพชรออกมาฮะ หยิบแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ สรุปก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเป็นรหัสตรงนี้ยังไง ถึงเอามาใส่ตรงนี้ได้ แล้วกดปุ่มตรงนี้ ก็จะมีเครื่องบิน จากฉากจบ City Boom นะฮะโผล่ขึ้นมา แต่เราไม่ต้องเล่นคราวนี้ เพราะจะมีต้นไม้ขึ้นมากิน นั่นคือเรามาอยู่ในนี้นี่เอง เรามาอยู่ข้างในนี้นี่เองฮะ มันซับมันสอนยิ่งนัก <laughs> ยากจะอย่างถึง 3 1 2 2 1 3 โอเคฮะ แล้วก็ไขควงมาก่อน ไขควงมาไขตรงนี้ ถ้ายังจำกันได้นะฮะ ตอนที่เราใช้ UV ส่องตรงนี้มันมีเลข 4 อยู่ ผมพูดตรงนี้หลายครั้งมาก แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือคำใบ้บอกว่าให้กดตรงนี้ 4 ครั้ง 1 2 3 4 โอ้โห จะมีรูกุญแจขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนอันนี้มาด้านซ้าย รหัสตรงนี้ให้เอา ปี 2001 จากปฏิทินมาใส่ครับ ถ้าเกิดนั่งลองนี่ผมคงใส่มั่วไปหมดอะ กว่าจะจับต้นชนปลายถูก 2001 มันจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ แล้วก็ให้ใส่คำว่า Earth เข้าไปฮะ E A A R เลยนะฮะ T H นี่ แล้วกดปุ่ม จะมีกุญแจโผล่ขึ้นมา หยิบ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ จบ โอ้โห ปล่อยจรวดออกไป เออฮะ เสียงอะไร เสียงอะไรข้างหลัง <laughs> นี่คือฉากจบ Space Odyssey นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันคืออะไร คือกล่องอะไรก็ไม่รู้ 3 1 2 2 1 3 แล้วก็เลื่อนมาด้านขวา ถ้ายังจำกันได้นะฮะ ตรงนี้พอส่อง UV ไปปุ๊บ มันจะเป็น DNI นะครับ DNI 3 ตัวที่มีแสงสว่างขึ้นมา ซึ่งนี่คือรหัสมอส พอใส่รหัสมอสปุ๊บ มันจะเป็นขีดจุดสั้นจุดยาวนะครับ ให้เอารหัสมอสมาใส่ตรงนี้ มันจะเป็น 100 แล้วก็ 1000 ผมก็หาอยู่ตั้งนานว่ารหัสมอสเอามาใช้ตรงไหน น้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว เฮ้ย ฉากจบ Ocean Ending นะครับ น้ำท่วม แล้วหนูล่ะ ออกมาหรือยัง โอเค ได้มาอีกหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ให้เราทุบนาฬิกาครับ เพื่อให้เอาเข็มยาวเข็มสั้นแล้วก็เข็มวินาทีมาอยู่ที่เลข 666 เป็นฉากจบที่เราสามารถปลดล็อก Achievement ได้ด้วยนะฮะ โอเค ฉากจบนี้ค่อนข้างหลอนนิดนึง เธออยู่ที่นี่ไหม ฉากจบที่เราเจอกับเดวิลนะครับ ตอนนี้เธออยู่ข้างหลังเรา แต่ถ้าเกิดเราไม่หันหลังไปนะฮะ 15 วินาที อ่ะ หันไปดูแล้วกัน ช่างมันเรื่อง Achievement หวัดดีครับ อ้าว นี่ไง Achievement อ๋อ ต้องค่อยหันไป 15 วินาทีแล้วค่อยหันไป แค่นี้เอง แล้วก็ฉากจบใช่ไหม 3 1 2 2 1 3 แล้วก็เลื่อนไปด้านซ้าย คราวนี้นะครับ เราจะนำรหัสจากตู้ตรงนี้มาใส่ ตอนที่เราเปิด UV นะครับ มันจะมีเลข 55 แล้วก็ 078 อยู่ตรงนี้ 55 078 แต่ว่าที่เราต้องเอามาใส่คือ 55 3700 แล้วก็ 078 นะครับ เอาต้องแงะอันนี้ก่อน ต้องแงะอันนี้ก่อน ผมข้ามขั้นตอน ดูข้ามไปแงะอันนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็กด ถูกแล้วเมื่อกี้ 55 37 0 0 0 7 8 ทีนี้ตู้มันจะเปิดออกมา นี่วิธีเปิดตู้เป็นหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็กดปุ่มสีแดง จะเป็นการปล่อยแก๊สพิษออกมา แต่เรารอด เสียงใครไอข้างนอก ฉากจบแก๊สพิษนะครับ เสียงมาถึงข้างในเลย โอเค ทำไมกลับมาเหมือนเดิม
Did you ask what that candle's for?
ล่ะ
Ah, don't bother.
พูดเหมือนเดิมเลย
It's just a coffee machine.
ตั้งแต่แรก อ๋อ ได้กาแฟ <laughs> ได้กาแฟครับ หยิบกาแฟมากิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นฉากจบสุดท้ายนะฮะ กาแฟ ข้างหลังนี้ก็คือเครดิตนะครับ ได้ฉากจบทั้งหมดก่อนถึงจะได้อันนี้มาฮะ โอ้โห เฮ้ย กว่าจะจบ ครบทุกฉากจบแล้ว กดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม เอากดไม่ได้ วางแก้วก่อน ฉากจบมา เย้ ครบทุกอันแล้ว มีปุ่มขึ้นมาครับตรงนี้ แต่ว่าเราจะยังไม่กด เพราะว่ามันมี achievement อีกนะฮะ อีกเยอะเลย เราค่อยมาไล่ตามเก็บคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ